ยินดีต้อนรับทุกคนกลับเข้าสู่ Epic Seven ครับ และวันนี้เราอยู่กับอัปเดตใหม่นะฮะพร้อมตัวละครใหม่ และนอกจากนี้นะครับยังมาพร้อมกับของ พี ซี Client ด้วยนะครับ เรามาดูในส่วนของตัวละครอย่างชนีลก่อนนะครับเรียกได้ว่าเป็นตัวละครที่มาตั้งแต่สมัยเปิดบทสามเลยนะฮะและเพิ่งมาให้เป็นตัวละครให้เล่นในวันนี้นั่นเองนะครับชนีล speed หนึ่งหนึ่งเจ็ดนะฮะแล้วก็ skill เนี่ยเรียกได้ว่า
話し合う気はないのかい？
มาเพื่อฆ่าหมอเลจริงๆนะครับ เอาล่ะ มาเริ่มกันที่ passive ชนิวกันก่อนเลยนะครับ passive ชนิวเมื่อพันธมิตรฝั่งเรานะครับ ติดพิษหรือพิษร้ายแรงนะครับ หลังจากฝั่งตรงข้ามใช้ skill เนี่ยจะทำการลบล้าง debuff ของชนิวเองนะครับ แล้วก็จากนั้นเนี่ยจะใช้ skill ที่สามารถลบล้าง debuff ทั้งหมดของเพื่อนร่วมทีมนะครับ แล้วก็มอบภูมิคุ้มกันหนึ่ง turn ก่อนจะ reset cooldown skill ของชนิวเองนะครับ ซึ่งไอ้ passive นี้เนี่ยสามารถใช้ได้ทุกๆสอง turn นะฮะ ถ้าอัพ cooldown ก็จะเหลือหนึ่ง turn นั่นเองนะครับ เอาล่ะ ต่อไป skill แรกนะครับ เป็นการโจมตีแล้วก็ล้าง debuff นะฮะ แล้วก็ถ้ากด soul ก็จะเป็นการล้างทั้งทีม ไม่มีอะไรเยอะนะครับ ส่วน skill ที่สามเป็นโจมตี เอ โอ อี นะครับ แล้วก็เป็นการเพิ่ม defense แล้วก็มีเด้งเกจให้กับตัวเอง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็มี fix damage สี่พัน โดย fix damage สี่พัน นี้นะครับ จะเพิ่มขึ้นครั้งละ สี่พัน ทุกครั้งที่ใช้ skill นี้นะ โดยสามารถซ้อนกันได้สูงสุด สอง ครั้งก็คือ แปดพัน ก็ประมาณ หมื่นสองพัน หรือเปล่า ถ้า ถ้าคำนวณไม่ผิดนะ เอ๊ะ ครั้งที่หนึ่ง แปด สี่พัน ครั้งที่สอง แปดพัน ครั้งที่สาม อันน่าจะประมาณ หมื่นสองพัน สำหรับ fix damage นะครับ
どうかな？怖い顔してるね。そろそろ帰ってもらうよ。書類が山積みなんでね。これは軽口を叩く雰囲気じゃないな。
ในส่วนของ Artifact นะครับ ก็จะเป็นในส่วนของการมอบ barrier นะครับ ให้กับคนที่โดน damage มากกว่าหรือเท่ากับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับ โอเค แล้วก็มาพร้อมกับแน่นอนนะครับ ในเรื่องเสริมของชินิวเอง สอง สัปดาห์ด้วยกันที่อยู่นะครับ มา สามร้อยสร้อย
王座が欲しいのかな？
ก็ คงไม่การันตีหรอกเนาะ
一回座ってみるかい？
ได้ก็ได้ไม่ได้ก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวก็ออกมานะครับสำหรับชนิวโอเค ไป อุ้ย มา ห้าดาวตั้งแต่แรกเลยเว้ย โอเค
僕はレファン。
โอเค จบเลยทีนี้ จบตั้งแต่ครั้งแรกนะครับ ครั้งที่สองขอ Artifact ได้ไหม โอเค จบละ
そろそろ帰ってもらうよ。
สำหรับชนิล
書類が。
นะครับ ไม่มีอะไรเยอะในสัปดาห์นี้นะฮะเป็นสัปดาห์ที่ในส่วนของชนิลอย่างเดียวเลยนะครับ แล้วก็มีในส่วนของ พี ซี Client ด้วยที่เข้ามาในสัปดาห์นี้นะ เอาล่ะ สัปดาห์นี้มาอัปเดตสั้นๆนะครับสำหรับ Epic Seven แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับผม